สวัสดีค่ะพบกับส้มตำบ้านนาอีกแล้วค่ะ วันนี้ส้มตำบ้านนาจะพามาตำข้าวโพดสองใจค่ะ ไปรับชมกันเลยนะคะ ส้มตำบ้านนาก็จะใช้พริกสดกับพริกแห้งนะคะ ระดับความเผ็ดนี่ใช้พริกตามชอบเลยนะคะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะ ตามด้วยผงอร่อยค่ะ ผงนัว ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบใส่ ส้มตำบ้านนาจะไม่ใส่กระเทียมกับน้ำปลานะคะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครชอบหวานก็ใส่เพิ่มได้นะคะ ถ้าไม่ชอบหวานก็ลดลงนะคะ น้ำปลาร้าต้มสุก2ช้อนตวงนะคะ สูตรการทำอยู่ใน EP 56 นะคะ จากนั้นก็ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศใส่ตามชอบเลยค่ะ 3-4 ลูกก็ได้นะคะ ตามด้วยมะนาว1ลูกค่ะ ส้มตำป้านาจะใช้มะนาว1ลูกค่ะ สำหรับ1จานนะคะ จากนั้นก็ใส่ข้าวโพดลงไปเลยค่ะ ข้าวโพด1ฝักค่ะ ตามด้วยแครอทกับถั่วฝักยาวเลยค่ะ ใส่เพื่อพอจะมีสีสันนะคะ ตามด้วยกุ้งสุกกับกุ้งสดค่ะ ใส่ในปริมาณที่ชอบเลยนะคะ ถ้าใครชอบกินกุ้งเยอะก็ใส่เพิ่มได้ค่ะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ คนเสร็จแล้วเราก็จะใส่ผักชีใบเลื่อยหรือว่าผักชีฝรั่งลงไปเลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ตัดออกไปก็ได้ค่ะ สูตรนี้ทำขายได้นะคะ ส้มตำกินเมื่อไหร่ก็ไม่เบื่อ ลองไปทำตามดูก็ได้นะคะ ตำข้าวโพดสองใจค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมนูส้มตำ สไตล์ส้มตำบ้านนา เมนูตำข้าวโพดสองใจ เมนูสองใจอยากกินทั้งสุกและทั้งสด หรือว่าจะเรียกอีกเมนูหนึ่งก็คือตำข้าวโพดกุ้งสุกกุ้งสด ใส่ไข่เค็มนะคะ เมนูนี้รับรองว่าเด็ดค่ะ รับรองว่าอร่อยแน่นอน คลิปนี้ส้มตำบ้านนาก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ส้มตำบ้านนาด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของส้มตำบ้านนาค่ะ คลิปนี้ส้มตำบ้านนาก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ